อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแทบท่าใกล้สิฮอดนี่
ฮอดบังแล้วฮอดบังแล้ว
ฮอดมองแล้วนะคะ
เฮ็ดขึ้นหนักกัน
เสียงมันได้ยินอยู่ดีขึ้น
โอ้
บอกแล้ว
ทิ้งมองได้บ่นี่
เอาตั้งไว้ บอกให้มาก่อน นู่นเวียดนามปี๊ดไป เวียดนามแล้ว พูนเวียดนาม
ยัดนี่ละ
ทางมาทิ้งทางกลับบ้านทางไปห้าง ใครมาก็มาทางนี้นะคะเข้าสวน ที่ที่บ้านพา
ถังขยะกันไงก็คน
ที่ นี่ทางเข้าไปสวนแตง ลงแตงคนในคนนอกไม่เข้านะคะ
ยายจ๋า
ต้องให้คนที่อยู่ ที่อยู่ข้างในทำงานนะคะ ต้องมียูนิฟอร์มเข้าถึงเข้าได้ นี่ปลูกได้เดือนเดียวนะคะนี่นี่เดือนเดียวนี่ ค่อยมาปลูกได้สอง
ไม่จบ
สองสองสวนละ เก็บ นี่ มา คนงานไอ้พม่าค่ะ ตอนนี้เลิกงานนะคะแต่ขยันขยัน เป็นพนักงานที่ดีค่ะเดี๋ยวเจ้านาย หมดไอ้ฤดูกาลไอ้ แล้วเจ้านายจะเอาให้ รางวัล ให้แตงไปกินกลับบ้านนะคะรางวัล
หมดแล้ว
<laughs> ผูกโบ
เอาเอา นับนับนับ หนึ่งสองสาม ปวกวาดไปเอายกยก เจ้ายกอันนี้เดี๋ยวฉันฉันเจียน
อ่ะอ่ะ
ยกเอง ยับไปพุ่นยับไปพุ่น
อ่ะมันเตี้ยแขนก็ได้เท่านี้แล้วมันจะหยับได้ไงอะ
โอ้ยโทรศัพท์ โอเค
พลาสติกต่อ จะลงใน YouTube นี่ใครจะมาดูเราว่าเราทำเป็นเงินเก็บ อ่ะนะคะแรงงานนะคะ บินสายตรงมาจากไทยนะคะ มาทำถึงงานยุโรปนะคะกลับไป
ต่างดาว <laughs> ต่างดาว
มาอยู่สวีเดนนะคะ
โอเค
โอเค
เด็ด
bye bye ถังขยะ
บายบายทางขยะไปกลับบ้านเรา
<laughs> กลับที่พักนะคะ นี่นี่ยูนิฟอร์มนะคะ ลายสวยนะคะเหมือนลาย พนักงานออฟฟิศคุณผู้ชายเลยนะคะผูกเนคไท
เสียตัดอ้อยคัก
<laughs>